เจริญอินทรีย์ห้า เพื่อละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ ภิกขุทั้งหลายโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ห้าประการเป็นอย่างไร คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส กามฉันทะ พยาบาท ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการ ภิกขุทั้งหลาย อินทรีย์ห้าอันภิกขุพึงเจริญ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละ โอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลาย อินทรีย์ห้าเป็นอย่างไร คือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัทธินทรีย์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญวิริยินทรีย์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสตินทรีย์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสมาธินทรีย์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญปัญญินทรีย์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ภิกขุทั้งหลาย อินทรีย์ห้าเหล่านี้ อันภิกขุพึงเจริญเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละ โอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการแล